ในที่สุดก็เจอที่ยึดไม้เซลฟี่ อัจฉริยะ SHIZHUA นะครับ รุ่นที่เห็นอยู่นะครับ K02D นะครับ เพราะมีไฟมาให้ด้วยนะครับ อัจฉริยะนะครับ หมุนได้ตามใบหน้านะครับ ที่สุดของที่สุดเลย เดี๋ยวมาแกะกล่องดูนะครับ ในกล่องก็มีไฟให้นะครับ พร้อมฐานนะครับ แล้วก็ ลำกล้องตรงหน้าเนี่ยครับ มีบันทึกนะครับ มองการเคลื่อนไหวนะครับ หมุนได้นะครับ 270 องศานะครับ สายชาร์จนะครับ พร้อมคู่มือมีให้พร้อมนะครับ SHIZHUA K02D นะครับ วัสดุที่ใช้คุณภาพสูงนะครับ ของลิขสิทธิ์แท้นะครับ จากประเทศจีนนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ เพียงเอาโทรศัพท์นะครับ เข้าไปตั้งนะครับ แล้วก็เซต กดปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะหมุนตามใบหน้านะครับ ได้ถึง 270 องศานะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ SHIZHUA K02D ของดีมีคุณภาพนะครับ SHIZHUA K02D นะครับ เยี่ยมเยี่ยมคุณภาพแบบนี้นะครับ ราคาแบบนี้ ผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ รีบไปกดกันเลยนะครับ